ปล่อยผมแม่เดี๋ยวนี้ เออ แม่บอกให้ปล่อย ปล่อยแล้ว เออ แม่บอกให้ปล่อยบ่ต้องมาเว้าเลย มันเจ็บ
ปากันเฮาสิไปเฮาก็มาไปแล้วเร็วๆแล้วแม่ไปเอา
โอ้ นั่นน่ะ ไง อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งมือคนดู นั่น อ่า
ปวดเขาเลยมันเลยมีใจ
เฮ้ยดูกล้องหน่อย นี่ไหม เบิ่งกล้องแน่นี่ อ่า
สักแต่อยากตาย
อ่า โนรา
เลย อย่า
ผมพ่อบางลูก นี่ มาหอมแก้มลูกสองคนสองครั้ง อืม อืม อืม